สวัสดีค่ะ Yexayaeaja Channel นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เติมใจให้ด้วยนะคะ ก็มาทักทายเพื่อนๆเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่กดจองสลากนะเพื่อนๆ ใครที่ได้ก็แสดงความยินดีด้วยนะคะ ใครที่ไม่ได้ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ ขอแสดงความเสียใจกับแอดด้วยนะคะ แอดก็กดไม่ได้นะคะเพื่อนๆ กดให้คนอื่นกดได้นะคะ กดให้ตัวเองกดไม่ได้นะคะ ก็เป็นธรรมดานะคะของการกดซื้อกดจองนะคะ มันจะบอกว่าเป็นธรรมดามันก็ไม่ถูกนะคะ มันเป็นที่ระบบด้วยนะคะเพื่อนๆก็รู้สึก ไปต่อยังไงเนี่ย แบบ ค่าใช้จ่ายรายได้มันไปด้วยกันไม่ได้นะเพื่อนๆสำนักงานสลากเขาก็ไม่ได้เห็นใจ ประชาชนผู้ค้าขายนะคะ ก็มีแต่เพิ่มความทุกข์ให้เรานะคะ ก็ไม่รู้จะตอบอะไรนะคะเพื่อนๆก็แค่มาแบบ มาพูดคุยมา แชร์ความรู้สึกนะคะว่ามัน อึดอัด มันลำบากในการทำมาหากินนะคะ ก็หลายครอบครัวนะคะต้องมีอาชีพนี้เพราะว่าทำมาแล้ว เราจะไปหาอาชีพอื่น มันก็ไม่ได้ง่ายๆนะ กดไม่ได้หลายๆงวดก็น่าสงสารนะคะ สงสารคนอื่นด้วย สงสารตัวเองด้วยนะคะ กดได้ก็ดีไป ได้ก็ไม่ได้แบบเหลือพอค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆ ก็วันนี้มาแชร์ความรู้สึกกับเพื่อนๆนะคะ ใครกดไม่ได้มากองตรงนี้นะคะ ใครกดได้ยินดีด้วยนะคะ ก็ อยากให้สำนักงานสลากเขามองเห็นถึงความเดือดร้อนของประชาชนนะคะ เราก็เป็นคนคนหนึ่งที่เป็น ผู้ค้าขายนะคะ ทำอาชีพสุจริต แต่โดนบีบบังคับ จาก อำนาจของผู้ที่ถืออยู่นะคะ หลายๆด้าน เขามองไม่เห็นความทุกข์ยากของเรา ไม่มีอะไรมากคลิปนี้มาเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆผู้ค้าทุกคนนะ ชีวิตไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ แต่โรยด้วยหนามกุหลาบล้วนๆ สวัสดีค่ะ ฝากกำลังใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ